แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าพี่เอกไม่โสดใช่ไหมคะเหมือนมีคนคุยด้วยอะไรอย่างนี้
ใครบอก
มีคน
ว้าย
มีคนบอกมาเหมือนเป็นคนคุยด้วยอะไรอย่างนี้เหมือนมีอ่าบุรุษรู้ใจ
บุรุษรู้ใจไม่ไม่มีแต่ว่ามีมีแบบเพื่อนๆน้องๆอะไรก็คุยแบบบีบีอะไรอย่างเงี้ยขำๆ
ค่ะ น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีไหมอะเอาจริงๆเอาจริงๆเลยมีไหม
แฟนไม่มีอ่าโสดมากเลยคือช่วยหายหน่อยสิ
โสด
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อก็ไม่มีมีแต่เราจะคิดไม่ซื่อกับเขาแต่เขาไม่ได้คิดอะไรกับเรา
ไม่มีผ่านเข้ามาบ้างเลยเหรอพี่เอก
โหชีวิตทำงานเยอะมากจริงๆจะถามว่าเฮ้ยอยากมีไหมอยากมีแต่ว่าคือมีแล้วขอให้มีแบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับคือถ้ามีแล้วแบบว่ามาวุ่นวายทำให้เราเหนื่อยหรือว่าไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาไงเราอายุก็แบบว่าไม่ใช่เด็กแล้วคือเรามีแล้วขอแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในโลกแต่ว่าในโลกไซเบอร์อะไรอย่างนี้จะมีพี่เอ่อน้องๆผู้ชายจะตามพี่เอกเยอะมากอย่างทวิตอะไรอย่างนี้ก็เยอะก็จะแอบอ่านตลอดอะไรอย่างนี้
เธอรู้ได้ไงคะ
แอบอ่านตลอดเลย
หนึ่งในนั้นก็คือน้องใช่ไหมคะนี่น้องผู้ชายหรือเปล่า ไม่ก็ ก็ตามเยอะบางทีเราก็แบบก็ก็ตอบทุกข้อความไงผู้หญิงเราก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็บางทีก็แบบเฮ้ยน้องผู้ชายอ่ะขอเข้าไปดูหน้าหน่อยสิ <laughs> ล้อเล่นไม่ก็แบบก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยตามได้
พี่เอกพี่เอกไม่ได้ตั้งสเปคสูงไปใช่ไหมอะ
สเปคสูงไหมเหรอแต่ก่อนอ่ะสูงนะ
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็คงก็เยอะอ่ะ
อ้วนเตี้ยล่ำก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
โอ้เตือนล่ำเลยเหรอ ไม่ก็แบบ ขอแค่แบบคุยกับเรารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ให้กำลังใจกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะทำถึงงานบ้างค่ะพี่เอกคะปีนี้จะมีอะไรให้เราดูบ้าง
ปีนี้แน่นอนทำรายการทีวีอยู่อ่ะรู้อยู่แล้วปากว่ามือถืองานนะฮะตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบคุณผู้ชมติดตามเพราะว่าเรตติ้งเป็นที่น่าพอใจมากแล้วก็สปอนเซอร์น่ารักมากคือเข้ามาแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ท้อแล้วเราก็อยากทำรายการดีๆในช่วงบ่ายให้คึกคักอะไรเงี้ยต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่ติดตามและทำให้รายการเรตติ้งดีอะไรเงี้ยครับ
ถามถึงโปรเจกต์ของน้องสาวบ้าง
โปรเจกต์น้องสาวใครครับ
โอปอ
โอปอ
โอปอโอ
มีโอปอ on stage พี่เอกจะมีแบบส่วนร่วมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจมากอ่ะ คือตอนแรกอ่ะจะต้องเป็นแขกรับเชิญให้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยและแบบว่าคือฉันต้องขึ้นให้ได้อะไรเงี้ยหรือต้องแต่งหญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าอยากขึ้นมากอะไรเงี้ยแต่บอกว่าเราติดเดอะสตาร์ไง
อ๋อ
มันคาบเกี่ยวช่วงเดอะสตาร์ต้องถ่ายสดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าก็เลยพลาดไปอะไรเงี้ย
แต่อยากไปมาก
อยากไปมากโหโอปอ
อืม
ตัวแม่เลยแหละตัวแม่มาเจอกับตัวอืมตัวพี่กันแล้วกัน
คนบอกว่าอยากเห็นพี่เอกแต่งแบบพี่ตินาอีกอะไรอย่างงี้จะมีโอกาสได้เห็นอีกไหม
คิดว่าพี่ไม่อยากแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวพักนึงกันละเออไว้ special case จริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะเดี๋ยวกลัวคนเบื่อ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ตินาไปนี่ไงโอเชียนีนาบีชพัทยานี่ไง
ไปไหนไปไหน โอ้ยเราไม่ว่าไงเออแม้คันจะแต่งตัวไปเต้นอยู่ข้างล่างก็เกรงใจพี่นายเดี๋ยวพี่นายเธออีกแล้วเหรอ
อาจจะมีอาจจะมีแบบแจมๆคอนเสิร์ต ยี่สิบ ปีพี่เจไหมคะแบบสับตัวพี่ตินาอะไรอย่างงี้
อันนี้ต้องอยู่ที่ให้ทางผู้จัดอะไรเงี้ยทางพี่ชอตอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่แน่เนอะเพราะว่า ในปีนี้เดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลด้วยนะครับก็เดี๋ยวติดตามนะครับแต่ขออุ๊บสวิก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ นี่ไง
เอามาเป็นซิงเกิลเดี่ยว
เป็นเป็นเป็นซิงเกิลเดี่ยวเลยเหรอ
เป็นเป็นซิงเกิลซิงเกิลเดี่ยวในอัลบั้มพิเศษนะฮะก็ใกล้แล้วครับตอนนี้อัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็
ค่ะ
คือแค่เนื้อเพลงมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โห เขียนมาคือใช่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เพื่อพี่เอกเลย
เพื่อพี่เอกเลยต้องขอบคุณมันเป็นเพลงช้าครับป๊อปครับ
อ๋อ
เพราะว่าอัดเพลงเร็วไปแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าเพลงเร็วมันต้องแบบ
ต้องแดน
เป็นตัวเรามากที่ต้อง dance สุดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยคุยกันว่าเป็นเพลงช้าก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเนื้อหา
ก็เห็นเขาว่าน่าจะเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอจะพูดคร่าวๆถึงเนื้อหาของเพลงไหมคะพี่เอกพูดให้ฟังหน่อย
ไม่ได้เลย <laughs> ทางผู้ใหญ่ขอไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวให้ออกมาปุ๊บอะไรเงี้ยบอกได้แค่นี้จริง
ออกมาปุ๊บคือดังดังเลย
ๆดังเปล่าไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่ามันคือใช่ตัวเรากับเพลงนี้อะไรเงี้ยครับ
เป็นโปรเป็นโปรเจกต์รวมหรือว่าเป็นโปรเจกต์ของ Green Wave
รวม
รวม
หรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่เป็นโปรเจกต์รวมครับ
รวมศิลปินหลายคน
ใช่ใช่ นะก็ติดตามแล้วกันเนาะแล้วก็ติดตามรายการของเราด้วยนะเออจะมีสองรายการก็คือปากว่ามือถึงกับเอกกี้เมาส์ครับ
ค่ะ